คุณธนา นะพระทุกรุ่นทุกคณาจารย์ที่สร้างด้วยมวลสารดีเจตนาดีและพิธีดีถ้าเซียนพระใหญ่ๆไปเล่น นะ ถึงต่างจากเซียนสร้างเองจริงไหมครับ ถ้าเซียนพระ ใหญ่ๆไม่เล่นก็ ไปไม่ถึง ต่างจากเซียนสร้างเองจริงไหมครับนะคืออย่างนี้ผมว่าไม่จริงหรอก ไม่จำเป็นต้องเซียนใหญ่เล่นนะ ท่านรู้ไหมว่า นะพระใหม่เนี่ยบางทีก็ไม่ได้เซียนใหญ่เซียนใหญ่ไม่ได้เข้าไปเล่นก่อนบางทีเซียนใหญ่ไม่ได้เข้าไปเล่นก่อนนะ มันเป็นถามหาจากนักธุรกิจนะ จากนักธุรกิจจากคนที่เขาชื่นชอบเนี่ย แล้วพอเห็นว่านะเซียนเขาเห็นว่านักธุรกิจถามหาเยอะเขาก็ต้องเขาถึงไปเล่นนะเขาไม่ได้ไปเล่นก่อนนะฮะแต่ตอนหลังๆมาเนี่ย เซียนพระเนี่ยเข้าไปเล่นก่อนเพราะว่าเซียนพระเองเป็นเพื่อนคนสร้างเป็นนักสร้างเป็นอะไรเขาก็เข้าไปเล่นเองนะครับแต่สมัยก่อนเนี่ยพระใหม่เนี่ยเซียนพระไม่ได้เข้าไปเล่นเองนะครับเขาดูจากกระแสนะฮะเพราะจริงๆเซียนพระเนี่ยเขาจะเล่นพระเก่าอยู่แล้ว เขาจะเล่นพระเก่าอยู่นั้นพระใหม่บอกตรงๆนะครับ เขาไม่เล่นหรอกเล่นแล้วมันไม่ได้อะไร ถ้าเอาจริงๆเนี่ยนะครับคนที่มาเล่นพระใหม่เนี่ย เขาแทบจะไม่อยากเล่นเลยนะถ้าคนที่เล่นพระเก่าเหมือนคนขายพระเก่าอ่ะ เขาขายได้องค์หนึ่ง4,000-5,000มาขายพระใหม่องค์ละ300-500ท่านคิดว่าเขาจะขายอะไรล่ะฮะ นะท่านลองถามตัวท่านเองนะครับว่าถ้าท่านเป็นเซียนพระเก่าท่านขายองค์ละ10,000 20,000 30,000 50,000เป็นแสนแต่อยู่ๆท่านมาขายพระองค์ละ350นะท่านจะขายไหมล่ะท่านก็ไม่ขายฮะ นั้นพระใหม่เนี่ยเขานะส่วนใหญ่คนที่เล่นเขาเล่นจำนวนนะฮะแต่มันมีบางรุ่นที่ชาวต่างประเทศก็เข้ามาเล่นด้วยพอเข้ามาเล่นเนี่ย จำนวนมันมีไม่เยอะมันทำให้ราคาเนี่ยมันดีดขึ้นไปได้อย่างบางรุ่น บางองค์นะจากราคาหลักร้อยขึ้นไปเป็นหลักพันหลักพันขึ้นไปเป็นหลักหมื่นแล้วบางรุ่นนี่ขึ้นไปเหยียบหลักแสนนั้นเซียนพระก็เลยต้องหาไปบริการนะนักธุรกิจต่างๆที่เขาชื่นชอบเขาก็เข้ามาเล่น แต่ในปัจจุบันมันต่างกว่าเมื่อก่อนหน่อยตรงที่ว่าที่เขาเล่นเนี่ยเพราะว่าเขาเป็นคนสร้างนะพรรคพวกเพื่อนฝูงสร้างนะคนวงการสร้างเขาให้ช่วยอันนี้เขาถึงเข้ามาเล่น นั่นพอเขาเข้ามาเล่นเนี่ย นะผมบอกว่าเขาเข้ามาเล่นเนี่ยเขาก็ต้องแนะนำลูกค้าเขา ให้เข้ามาเล่น นั้นเนี่ยใช่ว่าพระเนี่ยเซียนใหญ่มาเล่นพระถึงได้รับความนิยมไม่ใช่หรอกครับ เนี่ย ไม่ใช่หรอกฮะ นะเซียนใหญ่ถ้าไม่เล่นหรือเซียนไม่เข้ามาเล่นพระเขาก็ดำเนินของเขาไปนะครับนะพระใหม่ก็จะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วฮะ นะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเผลอๆเนี่ย นะเผลอๆนะคนที่เล่นพระใหม่ นะพอขายพระใหม่ได้ก็ ไปเช่าพระเก่านะก็จะเป็นอย่างนี้หมุนเวียนไปอย่างนี้ นะคนที่เป็นเซียนพระจริงๆนะไม่นะคุณอย่าไปเชื่อในลักษณะว่า เซียนพระมาเล่นพระถึงจะแรง นะไม่จริงหรอกครับนะไม่จริงหรอกว่าเซียนต้องเซียนพระมาเล่นเอ้าไม่งั้นเนี่ยบางรุ่นเซียนพระเขาไม่เล่นกันเลยแล้วจะทำยังไงอะฮะ นะเซียนพระไม่เข้ามาเล่นแล้วจะทำยังไงฮะ นั้นผมบอกว่าเอาเข้าจริงเนี่ยนะครับมันแบ่งกันอยู่แล้วฮะ คือพระใหม่ที่ไปได้เนี่ยไม่ได้ไปจากเซียนพระนะครับ พระใหม่ที่เดินไปได้ไม่ใช่ว่าไปจากเซียนพระเข้าไปเล่นนะพระใหม่ที่เดินไปได้มาจากลูกศิษย์ลูกหาของเกจิองค์นั้นๆเขาเข้าไปเล่นฮะ เพราะว่าบางเกจิเนี่ยลูกศิษย์ลูกหาเขาเป็นเจ้าสัวเป็นระดับนะนักธุรกิจเป็นระดับคนมีเงิน นะเข้าไปเนี่ยเขานะเขาชื่นชอบอาจารย์ชื่นชอบเกจิเขาก็ไปเช่า นะพอของขาดนะเขาก็อาจจะมาคุยกับเซียนพระบอกว่ารุ่นนี้พระใหม่นะแต่ราคาทำไมมันแรงเหลือเกินนะถ้าไปเจอที่ไหนหามาให้หน่อยนั่นเซียนใหญ่ก็ต้องไปหามาให้เขานั่นมันก็จะเป็นอย่างนั้นนะส่วนใหญ่เนี่ยพระใหม่มาจากลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นคนมีอันจะกิน ที่เขาอยากจะได้ฮะ เขาอยากจะได้เขาให้เซียนเก่าพระเก่าหาให้ฮะนะบางคนเนี่ยเพราะว่าเขามีเงินเขาก็ไม่ค่อยได้รู้จักกับเซียนนะคนขายพระธรรมดาทั่วไปอะไรแบบนี้ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าคนที่เขามีนักธุรกิจที่เขาเป็นนักธุรกิจใหญ่ๆมีเงินเยอะๆเขาจะรู้จักแต่เซียนพระเก่านะ แล้วเขาก็จะโทรหากันนะโทรหากันเนี่ยรุ่นเนี้ยเพิ่งสร้างมาทำไมมันแรงจังก็ไม่รู้นะหาให้หน่อยสินะเขาก็หาให้ มันก็จะเป็นอย่างนั้นฮะนั่นก็มาจากลูกศิษย์ลูกหา บางคนเนี่ยลูกศิษย์ลูกหาเป็นนักธุรกิจเป็นนายทหารนายตำรวจนะครับเกจิในปัจจุบันเนี่ย เขาก็จะหาลักษณะอย่างนี้ฮะนั้นเนี่ยท่านอย่าไปบอกว่าเซียนใหญ่เข้าไปเล่นพระถึงจะไปถ้าท่านไปเชื่อกันอย่างนั้นเนี่ยผมว่า นะมันก็ จะหลงทิศหลงทางนะท่านก็ต้องรออย่างเดียวรอเซียนใหญ่เข้ามาเล่นนะรอนะโอ้แต่เซียนใหญ่ไม่เล่นนี่นะเราก็ไม่เล่นด้วย นะมันก็ผิดนะผมว่ามัน ก็คาดการผิดนะผิดทางนะฮะนะถ้าท่านรอเซียนใหญ่มาเล่นก็ต้องรอซื้อของแพงอย่างเดียวอะนะหรือว่าท่านจะรอซื้อของแพงก็เอาดิฮะ นะก็แล้วแต่ท่านนะครับนะ คนถามเข้ามาเยอะนะครับถามเข้ามาเยอะนะเพราะว่า นี่ นะผมประกบให้ท่านดูเลย นะนี่ฮะ เป็นพระขุนแผนเนื้อน้ำมันสูตรโบราณรุ่นแรกของหลวงพ่อรวย วัดมาบตาพุธจังหวัดระยอง เหมือนคนผูกไทใส่สูทนะฮะ คือสวยแบบนะสวยแบบผู้ดีอ่ะสวยแบบไม่จัดจ้านอ่ะสวยแบบเรียบๆนะครับเนี่ยฮะเนื้อน้ำมันนี่เขาเป็นสูตรโบราณนะฮะ นะสูตรโบราณก็คือนะส่วนใหญ่เขาก็จะมีโบราณเขาทำเรื่องเนื้อน้ำมันเนี่ยเขาจะมีสูตรของเขาในการทำนะไม่ว่าจะเป็นวัตถุมงคลหลวงพ่อกวยหลวงปู่โต๊ะหรือเนื้อผงต่างๆเก่าๆเนี่ยเขาจะมีเป็นสูตรน้ำมันนะฮะสูตรน้ำมันเนี่ย คือเป็นสูตรที่บอกว่า นะใช้เวลาในการเซ็ตตัวเวลาในการแห้งแต่ว่าพอแห้งเซ็ตตัวแล้วเนี่ยนะด้วยความเป็นน้ำมันมันจะมีความเงาแล้วก็จะมีนะจะมีในเรื่องของนะรายละเอียดมวลสารจะลอยฮะ นะมวลสารจะเห็นแล้วลอยขึ้นมามันไม่ได้โดนกดโดนอัด ทำให้มันแน่นจนไม่สามารถที่จะเห็นมวลสารฮะไอ้นี่มวลสารเขาจะลอยขึ้นมาเลยนะครับนี่ นะท่านจะเห็นนะครับว่าเป็นพระขุนแผนที่เขาสร้างน้อย70 ลัง นะ70 ลังเท่ากับ นะ 7,000 องค์นะน้อยมากยอดเต็มภายในไม่ถึงชั่วโมงฮะเปิดจองไม่ถึงชั่วโมงยอดเต็มฮะของลุ้นเนี่ยยอดเต็มแล้วตอนนี้ ก็ความคืบหน้ามีไปเยอะนะ ต้นนะปีหน้าเนี่ยปีหน้าของจะเริ่มทยอยออกมาให้ได้เห็นนะหลายๆหลายๆเนื้อแล้วก็ จะเสกประมาณปลายเดือนมกราหรือต้นกุมภานะครับนะรุ่นนี้ก็จะมีนะเขาก็จะมีเนื้อของเขาอย่างนี้เนื้อนะเนื้อฟ้าเธอคอยบูชาครู นะเนื้อฟ้าเธอคอยบูชาครูนะครับนะนี่แล้วก็เนื้อนี้นะเป็นเนื้อ นะเจ้าน้ำเงินเทวกัญญาฮะเจ้าน้ำเงินเทวกัญญาท่านเห็นไหม นะความสวยงามเนี่ยนะครับ นะความสวยงามท่านเห็นไหมเนี่ยผมจะบอกให้นะครับนะถ้าคนที่นะเคยสัมผัสเนื้อน้ำมันหรือเคยเห็นเนื้อน้ำมันสูตรโบราณเนี่ยพอเห็นแบบนี้โอ้โหชอบ นะชอบผมเนี่ยผมบอกตรงๆนะผมยังชอบเลยนะฮะยังชอบทั้งๆที่ผมใส่นี่ก็ไม่ใช่เนื้อน้ำมันอันนี้ไม่ใช่เนื้อน้ำมันนะฮะ ไม่ใช่เนื้อน้ำมันนะแต่พอไปดูเนื้อน้ำมันผมบอกว่าโอ้โหเนื้อน้ำมันเขาเนี่ยนะสวยจัดจ้านทีเดียวผมเลยประกบให้ดูเชื่อว่าสวยนะฮะรุ่นนี้ทั้งพิมพ์และเนื้อไม่อายรุ่นไหนฮะส่องกล้องเนี่ยมวลสารขึ้นเลยนะครับเนื้อฟ้าเธอคอยบูชาครูนะพระขุนแผนมหาพูดพายทองคำหลวงพ่อรวยอัครสาโรพระเกจิอาจารย์ชื่อดังวัดมาบตาพุธจังหวัดระยองนะอยู่ที่รายการ 2.1 นะครับฝังตะกรุดทองคำ1ดอกแล้วก็เนื้อเจ้าน้ำเงินเทวกัญญา นะพระขุนแผนมหาพูดพายทองคำหลวงพ่อรวยอาคาสาโรพระเกจิอาจารย์ชื่อดังวัดมาบตาพุธจังหวัดระยองศิษย์สายหลวงปู่หินวัดหนองสนมนะครับนะรายการที่ 2.2 ฝังตะกรุดทองคำ1ดอก มาดูรายละเอียดกันหน่อยนะครับผมบอกอย่างนี้เนี่ยเวลาที่ท่านดูพระท่านมาดูรายละเอียดกันนิดนึงพระขุนแผนมหาพูดพายทองคำเนี่ยนะใบหน้า พระพักตร์ที่เขาเรียกนะเรียกกันว่าพระพักตร์เนี่ยหรือใบหน้าเนี่ยนะครับเป็นจุดสำคัญของจักรพรรดิพระเครื่องเพราะว่าพระขุนแผนรุ่นนี้เนี่ยใบหน้านะท่านต้องไปเปรียบเทียบกับพระสมเด็จ นะคือใบหน้าเนี่ยนะอวบอิ่มสมบูรณ์เบิกบานแจ่มใสนะใบหน้าแบบนี้พระพักตร์แบบนี้มีอยู่ในสมเด็จวัดระฆังฮะนี่ นะท่านดูฮะนะพระพักตร์ก็คือวงหน้านะฮะวงหน้าจะอิ่มนะท่านเห็นไหมฮะนะวงหน้าเนี่ยพระพักตร์จะอิ่ม นะจะอิ่มนะครับแล้วจริงๆเนี่ยนะครับนะพระเนี่ย ตามพิมพ์แล้วไม่มีหน้ามีตามีจมูกนะครับแต่บางองค์เนี่ยนะพอมวลสารไปฝังนะขึ้นฮะ ขึ้นมาทั้งตาทั้งหน้าทั้งจมูกทั้งปากเลยนะครับเขาจะขึ้นของเขาเองในบางองค์นะครับนั้นเนี่ยท่านจะเห็นนะครับไม่มีฮะนะไม่มีคือเป็นพระพักตร์ที่อิ่มนะที่อิ่มนะนี่ ด้วยเป็นพระขุนแผนรุ่นแรกที่ทำด้วยเนื้อผงน้ำมันโบราณเต็มสูตรในความเมตตาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อรวยอัคสาโรพระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งบูรพาทิศวัดมาบตาพุธจังหวัดระยองศิษย์ทายาทพุทธาคมของหลวงปู่หินวัดหนองสนมพุทธลักษณะพระขุนแผนมหาพูดพายทองคำรุ่นนี้เน้นพุทธลักษณะแห่งความเป็นมงคลเป็นพระพุทธรูปในซุ้มเรือนแก้วนั่งแบบปางสมาธิบนฐานบัวสองข้าง นะฐานบัวมีกุมารสององค์นั่งพนมมือพระเกศาเป็นมวยมีพระเกศแหลมเกือบทะลุซุ้มอ่ะมาดูหน่อยนะครับมาดูหน่อยเดี๋ยวท่านไม่เห็นภาพนะเดี๋ยวท่านไม่เห็นภาพนะครับคือนะเท่าที่อธิบายเนี่ยนะก็เป็นปางสมาธิฮะ นะปางสมาธิมีกุมารแล้วก็ฐานบัวนะมีกุมารนั่งอยู่สองข้างแล้วก็ฐานบัวนะครับนะพระเกศนะดูฮะเกือบทะลุซุ้มขึ้นไปนะครับนะพระเกศก็คือแหลมๆเนี่ยวิ่งขึ้นไปเกือบทะลุซุ้มแต่ว่านะดูแล้วทะลุไม่ทะลุก็ไม่รู้เพราะว่านะซุ้มมาบังฮะนะเข้าไปนะในลวดลายก็บังแล้วนะครับนี่ฮะนี่ นะครับ คือนะบนฐานบัวนะจะมีกุมารสององค์นั่งพนมมือพระเกศาเป็นมวยนะมีเกศแหลมทะลุซุ้มนะพระเกศาเป็นมวยฮะ นะพระเกศาเป็นมวยเนี่ยท่านจะเห็นนะฮะเนี่ยเกศาด้านบนเนี่ยนะเกศาด้านบนเป็นมวยผม นะเป็นมวยผมแล้วขึ้นไปนี่ครับนะนี่คือพุทธลักษณะนะครับนะพระพักตร์มนกลมเรียบผ่องใสฮะแบบเดียวกับพระสมเด็จวัดระฆังพระ นราชโหนกนูนนะครับไม่มีพระโขนงพระเนตรพระนาสิกพระโอษฐ์ฮะ นะก็เป็นศัพท์นะครับไม่มีพระโขนงนะไม่มีพระเนตรไม่มีจมูกไม่มีตาไม่มีนะปากไม่มีนะเนี่ยแหละฮะนะตามนี้นะครับ นะพระกันทั้งสองข้างยาวโค้ง ปะพระพาหานะพระลำคอใหญ่รับกับพระนะ อังสานะส่วนพระอุระอวบใหญ่สมส่วนไม่มียอดพระถัน นะ ยอดพระถันหมายถึงอะไรนะครับเนี่ยฮะยอดพระถันก็คือนะนมไม่มียอดพระถันคือหน้าอกแบนนะฮะ หน้าอกแบนแต่ว่ามีหน้าอกนะมีคล้ายๆมีกล้ามนะมีหน้าอกนะแต่ไม่มีพระถันนะครับเนี่ยฮะ นะ ไม่มียอดพระถันนะพระกันฉะลึกทั้งสองด้านมีพระ นะมีผ้าสังคติพาดยาวลงถึงพระอุทรไม่มีพระนาภี นะพระกฤษฎีเหลียวลับสัดส่วนงดงามพระกรอวบใหญ่ท่อนบนท่อนล่างเรียวเล็กพระหัตถ์ข้างขวาวางบนพระหัตถ์ด้านซ้ายจะเห็นพระองคุลีเลียว พระอุลุพระพระนะพระเภาพระชานุพระชงหลังพระชงสองข้างทับกันฮะนี่นะก็จะมีการอธิบายนะรูปลักษณ์ขององค์พระไว้ชัดเจนนะฮะนี่ นะท่านลองดูฮะนะดูฮะเห็นไหมครับ นี่นะเขาเรียกว่าสมส่วนนั่นแหละนะสมส่วนนะพระขุนแผนรุ่นนี้พระพักตร์ใบหน้าเป็นจุดสำคัญของจักรพรรดิพระเครื่องอบนะอวบอิ่มสมบูรณ์เบิกบานแจ่มใสมีอยู่ในพระสมเด็จวัดระฆังแล้วก็พระขุนแผนมหาภูตพายทองคำเชื่อว่าจะได้รับความนิยมในหมู่ลูกศิษย์ลูกหาและนักสะสมทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศแน่นอนฮะนะท่านดูอีกทีนะฮะแล้วท่านก็พิจารณานะครับเป็นพระพุทธรูปในซุ้มเหรียญแก้วนะครับนี่ฮะเป็นนะสมาธิ นะปางสมาธิแล้วอิ่มโอบได้ส่วนนะฮะทั้งหน้าทั้งหน้าอกนะครับแขนนะท่านเห็นนะฮะนะลงตัวทั้งหมดนะลงตัวทั้งหมดนี่ครับ นะให้เห็นนะฮะ อ่ะนะครับอันนี้นะเป็นส่วนในการพิจารณานะในการสะสมนะสำหรับรุ่นนี้พระขุนแผนมหาภูตพรายทองคำนะหลวงพ่อรวย สำหรับคนที่จองนะรายการที่ฝังตะกรุดทองเนี่ยเป็นการจองรายการเนี่ยนะครับ ก็คงจะนะผมไม่รู้ว่าจองรายการเขาจองรายการนะมีอันไหนบ้างนะฮะเดี๋ยวดูที่มีไหมมีใบไหม นะใบนี้เขายังไม่ได้แก้นะครับผมไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าใบนี้นะครับว่า นะมีเนื้อฟ้าเทอร์คอยบูชาครูมีเจ้าน้ำเงินเทวกัญญามีเนื้อขมิ้นทองโอปอโภคทรัพย์ เนื้อลายเสือยมกปฏิหารเนื้อขาวรัตนชาติเขี้ยวหนุมานนั้นในทุกเนื้อทุกวันนะเนี่ยนะเขาจะมีนะจะมีมวลสารเด่นๆอยู่ นะอย่างมวลสาร turquoise ก็เป็นผง turquoise นะครับซึ่งมาจากหินนั่นแหละแล้วเขาก็มาทำเป็นผงแล้วก็มาเป็นส่วนผสมนะผง turquoise นะเป็นหินก็เป็นของมงคลสิทธิ์ที่มีฤทธิ์อยู่ในตัวเองอยู่แล้วนะครับส่วนเจ้าน้ำเงินเหมือนกันนะเจ้าน้ำเงินที่ท่านเห็นนะเนื้อสีน้ำเงินนะเจ้าน้ำเงินก็มีนะเป็นมวลสารที่มีนะมี เขาเรียกว่า มีพุทธคุณในตัวอยู่นะครับนะแล้วก็มีขมิ้นทอง ผสมกับโอปอนะขมิ้นทองแล้วโอปอก็เป็น นะ เป็นอัญมณีอีกประเภทหนึ่งเหมือนกันที่ชาวต่างประเทศเขานิยมนั้นก็เอามาเป็นส่วนผสมโอปอก็จะขึ้นนะเวลาส่องก็จะเห็นโอปอแล้วก็มีเนื้อยมกปฏิหารแล้วก็รัตนชาติขาวรัตนชาติเขี้ยวหนุมานท่านเคยเห็นหินเขี้ยวหนุมานนะหินเขี้ยวหนุมานซึ่งนะเขาก็เชื่อกันว่าเป็นหินที่มีความศักดิ์สิทธิ์ก็มีส่วนผสมในเนื้อขาว นะรัตนชาติเขี้ยวหนุมานนี่เขาจะมีความโดดเด่นของแต่ละนะแต่ละองค์แต่ละองค์แล้วแต่ความชอบ นะแล้วแต่ความชอบแต่ถ้าผมที่ผมไล่มาผมชอบทุกเนื้อเลยอันนี้จริงๆนะผมชอบทุกเนื้อเลยเพราะว่าทุกเนื้อมีความโดดเด่นแล้วก็มีความแตกต่าง นะถ้าใส่ได้นะถ้ามีโอกาสแล้วใส่ได้แบบสลับวันเนี่ยผมจะเอานะฮะ เพราะว่าเขามีความโดดเด่นแต่ละเนื้อแต่ละเนื้อแต่ละเนื้อนะครับนะน่าสนใจทีเดียวเอาใครอยากสนใจในการจองก็จองกันได้นะครับพระขุนแผนมหาพูด พรายทองคำนะครับพรายทองคำเอาละวันนี้1ชั่วโมง13นาทีโอ้โห นะทดเวลาบาดเจ็บไป13นาทีกับ18วินาทีนะก็ต้องขอโทษแฟนรายการด้วยที่ยิงยาวนะครับเอาละวันนี้ ท่านสามารถจะติดตามรายการได้นะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 11 นาฬิกาโดยประมาณจนถึงเที่ยงแล้วก็ยามค่ำคืนนะครับ1ทุ่มถึง2ทุ่มเรามานั่งคุยกันหลากหลายเรื่องราวนะครับมีทั้งเรื่องที่เป็นประโยชน์มากแล้วก็ไม่มีประโยชน์ก็มีปะปนอยู่นะครับนะเป็นแบบวาไรตี้นะฮะท่านก็ต้องเข้าใจนะครับนะเป็นการจัดไลฟ์สดที่ไม่มีสคริปต์ ผมพูดนะเหมือนลำตัดฮะด้นกันไปเรื่อยเลยไม่มีสคริปต์นั้นเนี่ยท่านอย่าซีเรียสกับผมนะอยู่ด้วยกันก็อยู่แบบนะอย่ามีความสุขในการเสพนะฮะในการดูถ้าท่านต้องการแบบเนื้อหามวลสารแบบนะที่เราอธิบายกันเนี่ย นะท่านชอบก็โอเคแต่ถ้าท่านบอกว่าโอ้โหน้ำเยอะเนื้อน้อยนะผมว่าท่านก็ตัดสินใจว่าท่านชื่นชอบหรือไม่อย่างไรถ้าชื่นชอบท่านก็ติดตามได้ผมอยากให้ท่านมาเป็นเพื่อนร่วมทางกับผมนะครับแล้วเราไปด้วยกัน